พุฒจุ๋ยบริจาคหน้ากากอนามัย สามพันห้าร้อย ชิ้น ให้โรงพยาบาลรามา ตอบข้อสงสัยซื้อมาจากไหน หน้ากากอนามัยนะครับยังคงขาดแคลนในสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดเช่นนี้ครับ ล่าสุดนั้นคู่รักคนบันเทิงอย่างจุ๋ย วรัทยา และสามีอย่างพุฒ พุฒิชัยนะครับได้บริจาคหน้ากากให้กับโรงพยาบาลรามาธิบดีจำนวน สามพันห้าร้อย ชิ้น โดยจุ๋ยนะครับได้โพสต์ภาพรายละเอียดการบริจาคหน้ากาก พร้อมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ เป็นกำลังใจให้คุณหมอ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนทั่วประเทศนะคะ ผู้ที่มีความเสี่ยงในการดูแลพวกเรา วันนี้ฝากหน้ากากไปช่วยนะคะ ครั้งนี้สำหรับโรงพยาบาลรามาธิบดี หลายปีก่อนเคยช่วยดูแลคุณพ่อจุ๋ยเป็นอย่างดี วันนี้ขอให้เราได้ตอบแทนบ้างนะคะ ขอขอบคุณ แอท เอ็ม เจ สมจิต ที่ไปมอบแทนเรานะคะ สำหรับตอนนี้ยังขาดแคลนอีกมากมายหลายโรงพยาบาล ใครมีกำลังยังสามารถบริจาคได้ตลอดนะคะ สอบถามข้อมูลกับโรงพยาบาลก่อนไปบริจาคเลยค่ะ ปลอหน้ากากส่วนใหญ่ก็ยังคงแพงเสมอมา จนถึงวันนี้ อืม เศร้าใจเศร้าใจ ปวดใจปวดใจ ทางนี้จุ๋ยนะครับยังได้ตอบข้อสงสัยที่หลายคนนะครับถามเข้ามาว่า เธอซื้อหน้ากากอนามัยมาจากที่ไหน พร้อมกับระบุว่า มีคนถามมาบ้างว่าหามาจากไหน คำตอบนะคะ หน้ากากไม่ใช่ของไทยค่ะ เป็นที่รู้กันว่าของไทยจะถูกควบคุมการผลิตทุกที่ ที่บริจาคนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน เขานำเข้ายังไงก็ไม่ทราบนะคะ ราคาโหดเอาเรื่องอยู่ค่ะ แต่เช็คแล้วคุณภาพใช้ได้ ถามถามกัน หากันหลายต่อมาก บอกอยากเอาไปบริจาค เลยมีหลายทางช่วยกันหาไม่ใช่ที่เดียว จริงๆหลายที่ในโซเชียลก็มีขายนะคะ แต่หาราคาถูกหรือเป็นธรรมดาไม่ได้เลยค่ะ ราคาปกติไม่มี หาไม่ได้จริงๆ แต่ก็ต้องยอม เอาให้คนที่เขาจำเป็น เพราะเขาต้องช่วยเราต่อสู้โลกนี้ไปอีกสักพักใหญ่แน่นอนค่ะ และนี่ก็เป็นโพสต์ข้อความล่าสุดครับของสาวจุ๋ย วรัทยานินคูหาครับที่ได้โพสต์เอาไว้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ